แกเริ่มจากการกระแทกหัวเพื่อทำให้เหยื่อมันเติบและไม่ นั่นไง แกอยากเจอ ฉันก็มาแล้ว ฉันอยากรู้ว่าแกจะทำยังไง แล้วแกก็ไม่ทำให้ฉันผิดหวัง แกปล่อยคนตายไปห้าคน จากนั้นก็ให้เดนมาสวมรอยเป็นแก แม้แต่คนอย่างฉันก็จะมองว่าแกเลือดเย็นเลย เดนอยู่ที่ไหน และเมื่อแกโง่อยากฆ่าแก มันก็จะได้กลับไปสนุกกันต่อไงล่ะ แต่ฉันรู้ความจริง นายเปลี่ยนมัน ไม่มีทางกลับ และไม่มีวันเหมือนเก่า ทำไมนายถึงอยากฆ่าฉัน <laughs> ทำไม ทำไม ทำไมฉันต้องฆ่านายด้วยล่ะฮะ ถ้าไม่มีแกฉันก็หมดสนุกเซ่การไปปล้นให้พวกนั้นน่ะล่ะ ฉันว่าไม่นะ ไม่เลย ไม่สนุกเลยสักนิด แก เติมเต็ม ชีวิตฉันแกมันเสียสวะ แกฆ่าคนเพื่อเงิน อย่าพูดถึงพวกตำรวจนั่น เพราะแกไม่ใช่ ถึงแกอยากเป็นก็เถอะนะ ในสายตาของพวกมัน แกไม่แค่ตัวประหลาด เหมือนฉัน ในเวลาที่พวกมันต้องการแก แต่ไม่ต้องการ พวกมันจะสื่อสายต่อแก เหมือนแกเป็นขี้เรื้อน รู้ไหมศีลธรรมของมัน จรรยาของมัน เป็นแค่มุกตลกเลวๆ แค่สอแวบปัญหา มันก็ถีบแกออกไปแล้ว มันจะดีก็ต่อเมื่อตัวมันยังดีอยู่ และฉันจะทำให้รู้ว่าถึงยามลำบาก ไอ้ ไอ้ ไอ้ท่านผู้เจริญเหล่านี้ มันจะกินพวกเดียวกันเอง เห็นไหมฉันไม่ใช่ปีศาจร้าย ฉันก็แค่มองเกมผ่าน เดนอยู่ไหน คิดว่ากฎของแกจะช่วยแกเองได้ล่ะ เขาเอาอยู่นะ ฉันมีกฎอยู่ข้อเดียว ถ้าแกอยากรู้ความจริง แกก็แหกกฎข้อหนึ่งของแกไปสิ เช่นอะไร วิถีแห่งการมีชีวิตในโลกนี้คือการไม่มีกฎ และคืนนี้แกจะแหกกฎข้อหนึ่งของแก ฉันก็กำลังคิดอยู่ เหลือเวลาไม่มากแล้ว เพราะฉะนั้นนายต้องเล่นเกมของฉันเพื่อจะช่วยใครสักคนหนึ่งในนั้น พวกเขา รู้ไหมว่ามีบางครั้ง ที่ฉันคิดว่าแกเป็นเดน ที่จริงแล้ว แกก็แค่ตามจู้จี้จุกจิกเธอนี่หว่า <laughs> เจ้าอารมณ์นะแกเนี่ย เออ แล้วฮาวี่รู้เรื่องแกกับแฟนเขาหรือยังล่ะฮะเออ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 พวกเขาอยู่ไหน การฆ่าคือการตัดสินใจเลือก พวกเขาอยู่ไหน แกเลือกช่วยได้แค่หนึ่งคน เพื่อนนาย ท่านอัยการเขต หรือว่าแม่สาวสวยๆ <laughs> แกไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ฉันต้องกลัว แกใช้กำลังขู่เข็น แกใช้กำลังขู่เข็นฉันไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ฉัน ฉัน ฉันจะบอกที่อยู่ทั้งสองคนเลย นั่นแหละประเด็น นายต้องเลือกแล้ว เขาอยู่ที่สองห้าศูนย์ถนนห้าสิบสอง ส่วนเธออยู่ที่ Avenue X ที่ซิสเซอร์